สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเขาวัด มาไหว้พระนำแล้วก็มาชมสวนนำพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งสวนอยู่วัดก่อน เพิ่นปลูกหยังแหน่ มีแต่แนวงามๆเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดซุ้มเฮ็ดอุโมงค์อย่างดีจ้ะ พิกัดกับวัดบ้านเก่าขาม ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะพี่น้อง วัดบ้านแม่ต้อยนี่แหละ ปลูกหลายอย่างหลายแนวตัวนี่พี่น้อง ผักก็มีจ้ะ นี่ จะเป็นผักสวนครัวแหละพี่น้อง มีบักถั่ว บักบวบงู บักงูเหี่ยวนะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเอิ้นบักงูเหี่ยว สิเป็นผักกวางตุ้ง มาเบิ่งทางนี้ ผักชีลาวจ้ะ ไก่กับบ่เขาเคียเนาะ ไก่หลายๆก็ได้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีพี่น้อง เลาะเบิ่งทางนี้ก่อน บ่มีผู้อยู่ บ่ได้สัมภาษณ์ให้พี่น้องเราฟัง พระเณรเพิ่นไปเรียนจ้ะ หลวงพี่ต้นเพิ่นพาเณรปลูกว่าซั่น พระครูก็บ่อยู่พี่น้อง ขออนุญาตเพิ่นถ่ายเลยล่ะ <laughs> ถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งก่อนเพื่อเป็นแนวทางจ้ะ ปลูกใส่กระถางใส่คุจั่งซี้ก็ได้ นี่เฮ็ดแปลงพี่น้อง เอาไม้ไผ่สามลำห้องกันขึ้น แล้วก็ตอกไม้ใส่เป็นหลัก เอ๊ะเฮ็ดดีพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดแนวนี้ล่ะ เพราะว่าอยู่สวนมันหึม แล้วก็ขนดินไปใส่จ้ะ ถ้าบ่ปลูกเฮ็ดพื้นยกพื้นขึ้นจั่งซี้มันก็รากมันเน่าพี่น้องช่วงหน้าฝนนี่ นี่ ไม้ไผ่สามลำมาต่อกันขึ้น แล้วก็เอาดินใส่ทางในจ้ะ ปลูกบักเขือ บักเขือก็ออกดอกแล้วพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่น เฮ็ดแบบปลอดสารตัวนี่ บักพริกกระสอบ แต่ก่อนนี่ก็ปลูกใส่กระสอบคือกันพี่น้องก็ดีอยู่มันดูแลรักษาง่าย แต่ว่ากระสอบมันผุจ้ะมันใช้ได้ปีเดียว ฤดูกาลเดียวเนาะซื้อมาหน่วยละห้าบาท กระสอบหัวอาหารแนวนี้ล่ะ ก็ปรุงดินทางนอกก็เอาดินใส่กระสอบแล้วก็จั่งปลูก บ่ทันเป็นหน่วยกำลังออกดอกพี่น้องงามดีอยู่จ้ะ ทางนี้สิเป็นบักพริกกระถางปลูกใส่กระถางแบบอยู่เรือนข้อยเลยพี่น้อง นี่ขี้งัวแบบหลายเลย พายางอ้อมไปเบิ่งทางนั้นจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีตัวนี้ ฝั่งนี้ปลูกใส่คุ คุสังฆทานพี่น้อง คนมาทำบุญหลายก็คือ ใครก็ถิ่มซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเอามาเจาะรูแล้วก็ปลูก วางไว้เป็นจุดเป็นจุดเป็นบักเขือจ้ะทางนี้ วัดร่มรื่นดีจ้ะ พระเณรหลาย นี่เป็นบวบงู บ้านข้อยเอิ้นบักงูเงี้ยวพี่น้อง นี่จ้ะโอ้หน่วยใหญ่แฮง พี่แขนใหญ่ๆยังเกือบซ้ำแขนข้อยพี่น้องอุ้ย ใหญ่แฮงจ้ะ เพิ่นปลูกใส่กระสอบ นี่พี่น้อง ถ้าปลูกลงดินยามนี่บ่ได้กินดอกจ้ะนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ เพราะว่าฝนตกคักแน่ ปลูกใส่กระสอบวางเป็นจุดเป็นจุดจ้ะนี่ล่ะ ประมาณห่างกันประมาณเมตรกว่าๆพี่น้องนี่ เฮ็ดหลัก โอ้มาเบิ่งเป็นแบบใดเลยจ้ะนี่ หมากอันนั้นก็มีหมากมะระก็มีพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นบวบเหลี่ยม ป่านนี้ก็มาเฮ็ดเป็นโค้งมันขึ้นไม้ไผ่ มามัดไว้ เป็นหลักค้ำทั้งกลางนำพี่น้องนี่ บ่กันหักเนาะ ค้ำกลางสองหลักสามหลักจ้ะ สามเสาใส่เสาไม้ไผ่ บวบเหลี่ยมก็หน่วยใหญ่ดีจ้ะ อุ้ยสะออนบักบวบงูพี่น้องหน่วยใหญ่แฮง ผัดแซ่บเด้อจ้ะนี่ นึ่งใส่ปลาก็แซ่บ ลวกกินกับแจ่วซื่อๆก็แซ่บ มาเบิ่งบักถั่ว ถั่วพุ่มพี่น้อง ถั่วพุ่มใส่กระสอบ ป๊าดงามแฮงจ้ะ สุดยอดอีหลีเลย ขี้งัวนี่เต็มที่เลยจ้ะนี่ ปกถึง บ่มีเพียมีแมงเลยจ้ะนี่ พี่น้อง มากดกดีแฮง ปลูกใส่หลุมใส่สอบละบักหลายมันจ้ะ หน่วยมันโอ้ย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเบิ่งได้เด้อจ้ะเด้อ มาไหว้พระนะพระใหญ่ มาไหว้หลวงพ่อรวยขอพรจ้ะพี่น้อง ใครอยากร่ำอยากรวยก็มาวัดเก่าขาม มาไหว้พระจ้ะขอพรได้ เป็น นี่จ้ะพี่น้อง บุญสังฆทานบ้านเก่าขามกะเล่างานนำก่อนพี่น้อง เอฟ ซี แม่ต้อยอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ ใกล้ๆกันก็มาได้เด้อแม่ต้อยก็สิเฮ็ดโรงทานมาวัดคือเก่าล่ะเคยมาเฮ็ดทุกปีจ้ะ ทุกปีก็เฮ็ดเป็นก๋วยจั๊บเป็นกระเพาะปลาสี่หาหม้อใหญ่ๆพุ่นล่ะ ปีนี้ก็ มาได้วันที่หกกันยาเด้อพี่น้อง บุญบ้านเก่าขามเฮา สังฆทานวัดบ้านเก่าขามจ้ะ ซุมนี้สิเป็น ถั่วพูพี่น้องนี่ ถั่วพูกับบวบงูคือกัน ถั่วพูก็เป็นหน่วยแล้ว ไผหูกินแน่ถั่วพูยกมือขึ้นจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่ใส่เรากินอยู่แต่ว่าข่อยบ่กินข่อยเลยบ่ปลูกได้พี่น้อง แนวใดข่อยบ่กินข่อยก็บ่ปลูก ได้พันธุ์มันนำพี่เตยอยู่ถั่วพูยาก ปลูกไว้มันแล้งหลายมันเลยตายพี่น้องบ่ย่างจ่อย ดกดีแห้งจากถั่วพู ทางใต้ก็สิเป็นหอมเปรย์กระถางจ้ะ ผักชีฝรั่ง นี่ดกดีแห้งพี่น้อง ก็สิปลูกใส่กระสอบทุกอย่างจ้ะแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็เฮ็ดหลักใส่ ดีแห้ง ดูแลรักษาก็ง่ายจ้ะแบบนี้ ให้ปุ๋ยให้น้ำก็ให้ลงกระสอบเลยเพิ่นก็สิได้กินเต็มที่นะจ๊ะ แต่ว่าก็ใส่ดินหลายเติบพี่น้องนี่ วางไว้เป็นจุดเป็นจุด ถั่วพุ่มกระสอบนั่นแล้วนั่น สุดยอดเลยดกดีแฮงจ้ะ คันปลูกสิตำแต่ในเรือนเฮาก็สามกระสอบก็พอเนาะพี่น้องเนาะ บักถั่วพุ่มจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกรอบอยู่ โอ้ทางนี่เป็นเบี้ยผักอีตูพี่น้อง นี่จ้ะ เต็มที่เลย มาเบิ่งข้างนี่ข้างอีหยังเนาะนี่บักถั่ว โอ้ย ดกดีแฮงจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ก็ดีพี่น้องเขาท่าดีแฮง หน่วยมันก็สิหย่อนลงมาทางนี้เนาะ อยู่เรือนก็เฮ็ดข้างแบบสมัยโบราณอยู่เอาไม้ไผ่มาก่ายกันง่ายๆจ้ะ แบบนี้มันก็งามดี อื้อหือ ดกดกดก ข้างละสามกระสอบจ้ะพี่น้อง ปลูกใส่กระสอบคือกัน หญ้าเพิ่นก็ตัดเอาจ้ะ พื้นที่บ่หลายเด้อพี่น้องนี่ บริเวณนี้ที่เพิ่นเฮ็ดสวนหย่อมนี่ สวนครัว เป็นหม้อง ร้านหมอลำเก่าล่ะพี่น้อง หมอลำสิมาตั้งอยู่นี่ ปีกายนี่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข้อยว่าสิเบิ่งบ่าวโจคักๆพี่น้อง <laughs> ข้อยมักสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามักอีหลีเนาะ เอฟ ซี เพิ่น กะ เป็นช่วงโรคระบาดก็เลยบ่ได้ มาลำจ้อย ฝั่งนี้สิเป็นต้นกล้าผักคะน้า โหระพานำ บวบเหลี่ยมจ้ะ งามแฮงพี่น้องนี่ พื้นที่ประมาณงานบ่ถึงงานดอกจ้ะนี่ บ่ถึงงานดอกพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นเฮ็ดวอกแวกวอกแวกไปนี่นะ <laughs> วางไว้เดี๋ยวกลับพาไปเบิ่งทางนี้ก่อน เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ดีแฮง นี่สิเป็นบักเขือกับบักพริกกระถางจ้ะ ขี้งัวนี่เต็มที่เลยพี่น้องแนมเบิ่ง ยังบ่เข้มเนาะจ้ะเนาะ การเตรียมดินผสมดินก็บ่ได้ เพิ่นบ่มีผู้อยู่วัดก็เลย บ่ได้ถาม ว่าเพิ่นปรุงดินจั่งใด เพิ่นไปเรียนจ้ะพี่น้อง ลูกเณรไปเรียน สะออนตั้งแต่อันนี้แหละพี่น้องนี่งาม ถั่วพุ่มนี่ แข็งแรงดีแฮง กับผู้ใดอยากมาชมสวนก็มาได้เด้อจ้ะเด้อมาไหว้พระนำเพื่อเป็นสิริมงคลให้เฮาเจ้าของนำพี่น้อง พระใหญ่ก็สิอยู่ฝั่งพุ่น หลวงพ่อรวยจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ไปไหว้พระก่อน วัดบ้านเก่าขาม ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง นี่สิเป็นศาลา ศาลาการประเรียน นี่คือหม้องที่เพิ่นเฮ็ดสวนจ้ะ อยู่กลางวัดเพราะว่าต้องใส่ต้องพืชก็ต้องการแสงเนาะพี่น้องเนาะ ลานวัด ก็มีคณะศึกษาดูงานมาหลายจากหลายจังหวัดจ้ะพี่น้อง ก็เชื่อว่าหลายๆคนสิเคยมาไหว้พระ หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวย เป็นเจ้าอาวาสวัดจ้ะพี่น้อง พระครูพิสารศาสนาโสภณจ้ะ เจ้าอาวาสวัดเก่าขามเฮา มาไหว้พระขอพรนำกันจ้ะพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแรงเด้อสุคน ผู้ใดค้าขายก็ให้ร่ำรวย ผู้ใดเฮ็ด YouTube ก็ให้ผ่านกฎเร็วๆ ผู้ใดผ่านแล้วก็ให้ยอดวิวหลายๆจ้ะ ปังๆ กับผู้บ่ได้เฮ็ดก็ให้ร่ำให้รวย ผู้ใดที่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ หลวงพ่อรวย นี่มีของใหญ่ให้ลูบพร้อมพี่น้อง ผู้ใดลูบดังกับผู้นั้นสิห่างสิมีเป็นหนาผู้เฒ่าเพิ่นว่า ใส่มือสองมือลูบ ลองมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ แม่ต้อยไหว้พระก่อน ขอพรไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นก็ให้ร่ำให้รวยหลวงพ่อรวย สาธุ สาธุ สาธุจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้ะ